สวัสดีครับวิติตามช่อง YouTube bigglive ครับ มันจะมี gadget สักกี่ตัวเชียวที่ผมคิดว่าผมไฮมากนะครับ คือผมรู้สึกอยากทดลองอยากได้อยากลองอะไรนี้ นี่ก็คือหนึ่งใน gadget ชิ้นนั้นนะครับ นี่ก็คือ Lenovo Legion Tab นั่นเองครับ มันมีคุณสมบัติอย่างไร ราคาของมันตอนนี้นะครับ พูดเลยว่าเร้าใจมากเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมแล้วมารับชมได้เลยครับว่า Tablet ตัวนี้มันมีดีอะไรนอกจากเล่นเกมได้ดีครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าในกล่องของ Lenovo Legion Tab นั้นให้อะไรมาบ้างนะครับ นอกจากตัวเครื่องแบบนี้นะครับหนึ่งเคสครับ ซึ่งมีหน้าปิดมาให้ด้วยนะ สองนะครับ สิ่งนี้หลายคนคงงงว่าคืออะไรนะครับ นี่คือเครื่องมือติดฟิล์มกันรอยครับ นี่ก็จะมีฟิล์มกันรอยให้นะครับ เป็นกระจกอย่างดีนะครับ พร้อมกับคู่มือมาให้แบบนี้นะครับ ส่วนตัวที่คุณเห็นพลาสติกนี่คือตัวที่ดันมันนั่นเองครับก็เรียกว่าสามารถที่จะใช้แปะได้อย่างดีนะครับ ต่อมานะครับในอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ก็จะมีมาให้นะครับ ก็จะมีนี่ครับ จะเป็นสายนะครับ ยู เอส บี C to C ครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นคู่มือนะครับ สารพัดคู่มือที่เรียกว่ามาแบบครบ แล้วก็ใบของกสทชนะครับ แต่ว่าเราไม่มาให้ดูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อะแดปเตอร์ สำหรับอะแดปเตอร์นะครับ เป็นแบบนี้มีกำลังอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ และนี่นะครับก็คือสิ่งที่ Lenovo ให้มานะครับสำหรับในส่วนของ Legion Tab ตัวนี้ครับ รูปลักษณ์ดีไซน์นะครับสำหรับ Lenovo Legion Tab นะครับก็จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ แปดจุดแปด นิ้วนะครับ ความละเอียดนะครับ สองจุดห้า เค นะครับเรียกว่าคมชัด แล้วก็ refresh rate นั้นถือว่ายกมาตรฐานของ Tablet เลยทีเดียว เพราะว่ามี refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็มี touch sampling rate เช่นเดียวกันนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ ทำให้ในเรื่องของความลื่นไหลนั้นนะมีดีมากๆเลยทีเดียวครับ แน่นอนครับว่าจะติดตั้งกล้องนะครับมาให้ด้วยทางด้านหน้านะครับ โดยกล้องตัวด้านหน้านั้นจะมีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงฝั่งซ้ายมือด้านนี้นะครับ เหมาะกับการที่จะถือเป็นแบบแนวตั้งมากกว่าข้างนะครับ เพื่อเป็น Tablet ที่เน้นความบันเทิงนะครับ และก็เล่นเกมได้ดี ลำโพงก็จะมีมาให้ สอง จุด แต่ ฝั่งนี้ลำโพงเป็น เจ บี แอล นะครับ มีหมด สี่ ลำโพงในตัวนะครับ เช่นเดียวกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีสี่เท่ากับลำโพงตัวนี้จะมี แปด ลำโพงนะครับ เสียงดังมาก แต่ฝั่งด้านล่างตรงนี้นะครับ หรือฝั่งขวามือจะมี ยู เอส บี Type C ด้านบนนะครับ จะมีปุ่ม power พร้อมกับปุ่มเพิ่มลดเสียง capture หน้าจอคือ ตรงปุ่มลดเสียงแล้วก็ power นะครับ สังเกตว่าจะมีไมโครโฟนมาให้ สอง จุด เท่ากับเราสามารถติดต่อสื่อสารได้อย่างสบายๆครับ ด้านล่างตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับ ยู เอส บี Type C อีกจุดหนึ่งซึ่งมีความโดดเด่นก็คือสามารถที่จะใช้ในการเสียบแล้วก็เล่นเกมได้โดยตรง โดยที่ไม่ต้องเสียบด้านข้างนะครับทำให้ไม่มีอะไรมาบังเวลาที่คุณจะต้องเล่นเกมครับพลิกมาด้านหลังนะครับ ขอบอกว่าด้านหลังนั้นนะเป็นสีดำที่เรียกว่าเรียบง่ายสุดๆนะครับ โดยมีกล้องนะครับมาให้ สอง ตัวทางด้านบนนะครับ โดยกล้องนั้นจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล และเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมกับ แอล อี ดี Flash นั่นเองครับสำหรับน้ำหนักนะครับในเรื่องของการจับถือนะครับตัว Tablet ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กรัม ถือว่าเบามากๆนะครับ แต่เนื่องจาก body นั้นนะที่จริงเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่กลัวว่าจะเป็นรอยได้ง่าย ดังนั้นเขาก็เลยให้เคสนะครับ ซึ่งมีหน้าปิดแบบนี้ เราสามารถที่จะเสียบใส่ใช้งานได้อย่างสบายๆทีเดียวครับ พูดถึงแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับประสิทธิภาพของลำโพงกันดีกว่าครับว่าลำโพงตัวนี้จะให้เสียงออกมาเป็นอย่างไร ระบบปฏิบัติการนะครับของ Lenovo Legion Tab นะครับก็จะมาพร้อมกับระบบการ Android สิบห้า แล้วก็ครอบด้วยส่วนของเป็นระบบปฏิบัติการจาก Lenovo เองนะครับ ซึ่งจุดเด่นของตัวนี้นะครับก็จะมี Lenovo Vantage นะครับ ซึ่ง Lenovo Vantage นั้นเป็นโปรแกรมที่สามารถดูแลตัวเครื่องได้หมดนะครับ จะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ จะเป็นในเรื่องของการอัปเดตนะครับดูในเรื่องของว่า usage time ในการใช้งานของเรานั้นเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีการเช็คสถานะการซ่อม Basic Feature นะครับ สามารถที่จะดูการตั้งค่าอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงฟังก์ชันดูเรื่องของการรับประกันอุปกรณ์เสริมอุปกรณ์เสริมนะครับ ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างครบนะครับ แต่ว่าโปรแกรมที่จะควบคุมเกี่ยวกับการเล่นเกมเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีฟีเจอร์ชื่อว่า Smart Connect นะครับ ซึ่งสามารถที่จะต่อเชื่อมกับมือถือได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เห็นว่ามันเปิดหน้าจอแบบนี้แสดงว่ามันสามารถที่จะใช้งานได้หมดเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานแบบ multitasking เพราะว่ามันเป็น Tablet สิ่งต่อมานะครับ ในเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันก็ยังคงเป็นเหมือนกันปกตินะครับ กับมือถือแล้วก็ Tablet ทั่วไป ปัดลงมาตรงนี้จะเป็นการแจ้งเตือน แล้วก็เป็น Quick Menu นะครับ ซึ่งสามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับเราก็สามารถที่จะหน้าจอแบบเป็น Split View นะครับ Share Hub นะครับ สามารถที่จะ เข้าสู่ตัวของระบบ Smart Connect ได้นะครับ แถม พี ซี Mode นะครับ ก็คือเอาง่ายถ้าสมมติต้องการทำงานตัวนี้ก็สามารถตอบสนองได้ครับ เพราะว่าเป็น พี ซี Mode ที่มีขนาดที่เรียกว่าค่อนข้างกระทัดรัด แล้วก็สามารถจะกดสั่งงานแอปพลิเคชันได้แน่นอนครับ ก็ฟังก์ชันจะมีเท่านี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันง่ายๆครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของกล้องต่อกันไปเลย กล้องนะครับก็สามารถที่จะปรับเรื่องของภาพนะครับเป็น Full หรือว่าเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง สี่ต่อสาม สิบต่อเก้า มีระบบ เอช ดี อาร์ นะครับ แล้วก็สามารถเปิดแฟลชได้ สามารถถ่ายในเรื่องของที่เป็นแบบภาพนะครับ motion ได้ มี Mobility มี เอ ไอ ด้วยนะครับทำให้ภาพถ่ายสวยขึ้น แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอได้นะครับ แล้วก็รวมถึงถ่ายเอกสารและ macro นะครับ สามารถที่จะทำได้ macro นั้นสามารถทำได้ถึงวิดีโอนะครับ และแน่นอนครับ อ่ะเรายกออกมานิดนึงเพื่อจะดูว่ามันสามารถซูมได้ไหม ก็ยังสามารถซูมได้นะครับ ภาพนิ่งได้อยู่แปดเท่าวิดีโอได้ห้าเท่านะครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างครบนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูภาพตัวอย่างกันว่า Tablet ตัวนี้นั้นนะภาพออกมาเป็นจะเป็นอย่างไรกันครับ อันนี้นะครับเราจะมาลองซูมกันนะครับ จาก Lenovo Legion Tab นะครับ ระยะหนึ่งครับ ระยะที่สองครับ มันยังสามารถซูมได้อีกนะครับจนถึงระยะที่ห้าครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นในสภาพของการถ่ายกลางวันนะครับ ด้วย Lenovo Legion Tab นะครับผลออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี ในส่วนของประสิทธิภาพนะครับ ขอเริ่มต้นที่ AnTuTu นะครับทำได้ที่ สองล้านหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ก็ผลออกมาเป็นแบบนี้ แบตเตอรี่ลดลงไป เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ Geekbench หก นะครับ ก็ทำได้ที่อย่างนี้ครับ Geekbench หก นะครับทำได้ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สำหรับ Single Core Multi Core ทำได้ที่ หกพันหกร้อยยี่สิบสอง Geekbench ไอ นะครับ ก็ Single Position นะครับ สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ Half นะครับ สองพันเจ็ดร้อยห้า แล้วก็ผลรวมนะครับที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบห้า ครับ สำหรับ ทรี ดี Mark ในการประมวลผลกราฟิกนะครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับ อันนี้คือให้เราไล่มาตั้งแต่ตัวล่างๆนะครับ แล้วขึ้นมานะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเค ตัว Twilight Extreme ทำได้อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบหก คะแนนนะครับ ความร้อนที่เกิดขึ้นอาจจะเรียกว่าค่อนข้างที่จะไม่ได้สูงอะไรมากมายนัก แต่ถ้าเป็น Stress Test รับรองสูงปี๊ดเลยครับ Speed Test นะครับ ก็มาเริ่มต้นจากตัวของการดาวน์โหลดนะครับทำได้ที่ประมาณช่วง หนึ่งพัน แน่ๆครับ เน็ต หนึ่งพันทับหนึ่งพัน ครับ ต่อด้วย Wi-Fi หก ครับ แล้วก็ตัวนี้รองรับถึง Wi-Fi เจ็ด หรือ Wi-Fi มาตรฐาน บี อี ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็ความเร็วที่ออกมาถือว่าค่อนข้างที่จะทำได้ดีทั้งฝั่งดาวน์โหลดและฝั่งอัปโหลดได้อย่างสบายๆเลยครับฟีเจอร์การเล่นเกมนะครับ มีชื่อว่า Legion Space ครับ โอ้โห Legion Space เนี่ยเขาบอกว่าเสียงเนี่ยมาแบบเต็มมากกับลำโพง แปด ตัวนะครับ มันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ หนึ่งนะครับ ดูว่า Library ในเกมที่เรามีมีอะไรบ้างนะครับ สองนะครับ สามารถกำหนด performance นะครับ โดยการที่จะสามารถที่จะดู free RAM นะครับ อย่างนี้ แล้วก็สามารถที่จะเคลียร์ cache นะครับ ได้ จะทำให้เครื่องลื่นขึ้น โปรไฟล์นะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้ มีเสียงเอฟเฟกต์แล้วก็มีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ สามารถที่จะเลือกได้ทั้งหมด อ่า สมมุติว่าเราเลือก Racing Master เนี่ย ปุ๊บ มันก็จะเข้าไปในเกมอัตโนมัตินะครับ อ่ะ แต่เรายังไม่เข้า เราจะกลับไปที่นี่ก่อนนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าถึงนะครับสำหรับในเรื่องของตัวแอปพลิเคชันได้นะครับ ว่าเอ้ยจะให้มีการเข้าอย่างไรนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของเวลาเข้าเกมกัน พอเวลาเข้าเกมนะครับ เช่นอันนี้เป็นแอป ซ็อกเก้านะครับ เราสามารถที่จะปัดนะครับ คือเราสามารถย้ายตรงฟังก์ชันตรงนี้ไปที่ไหนก็ได้นะครับ จะมีทั้งในเรื่องของค่า ping นะครับ เราก็เริ่มถึง floating display นะครับ ซึ่งสามารถจะดูข้อมูลนี้ได้หมดเลยนะครับ ว่าตอนนี้ ซี พี ยู เป็นไง ซี พี ยู เป็นไงนะครับ แล้วก็ refresh rate นะครับ เป็นอย่างไร แบตเตอรี่นะครับ แล้วอุณหภูมิตัวเครื่อง timer นะครับ คือกำหนดในเรื่องของการเล่นนะครับ ว่าเอ้ยจะเล่นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สามารถทำ bypass แบตเตอรี่จากตรงนี้ได้นะครับ Key mapping Key mapping นะครับ ก็คือเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ แล้วก็สามารถที่จะกดได้นะครับ แต่ว่าบางอย่างมันบล็อกอยู่นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งค่าทั่วไปนะครับ ปรับ performance ได้เป็นรูปแบบของ performance ประหยัดพลังงาน balance นะครับ อันนี้เราจะ performance ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเกมที่เราจะเล่นกันนั้นนะภาพออกมาจะเป็นอย่างไรกันครับ เอาละครับ ตอนนี้จะมาทดลองเล่นเกมกันนะครับ กับ Asphalt เก้า Legend นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะเล่นแบบ gesture นะครับ ซึ่งจะใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ตอนนี้เริ่มกันเลยนะครับ ผลที่ได้จากการเล่นนะครับ ก็เรียกว่าควบคุมนั้นนะยังง่ายอยู่นะครับ ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับในเรื่องของการควบคุมนะครับ โหเป็น Tablet ที่เรียกว่าคล่องตัวค่อนข้างมากนะครับก็คือใครที่แบบหวังเรื่องของความเร็วนะครับ หวังได้เลยสำหรับ Tablet ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเกมเดียวมันจะพอซะที่ไหนล่ะเดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นกันดีกว่าครับว่าเกมอื่นนั้นจะเป็นอย่างไรกัน
ก่อนที่ไปดูเกมอื่นกันนะครับ ตอนนี้เรามาดู Call of Duty ซึ่งขอบอกว่าในเรื่องของการตอบสนองนั้นทำงานได้ค่อนข้างรวดเร็วทันใจ ส่วนเกม Zenless Zone Zero นะครับ การเคลื่อนไหวต่างๆ ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ แล้วก็ลงตัวได้ดี และอีกเกมหนึ่งก็คือ Racing Master นะครับ อันนี้เราเป็นการกดปุ่มนะครับ ซึ่งการกดนั้นอะเมื่อหน้าจอมันไว มันก็เลยจะทำให้การกดนั้นอะค่อนข้างรวดเร็วทันใจ
Charging Optimize นะครับ หรือว่าระบบจัดการการชาร์จนะครับ ซึ่งสามารถที่จะควบคุมในเรื่องของ การชาร์จได้ทั้ง limit นะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ว่า เอ้ยเขาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอนะครับ เราก็สามารถดูในเรื่องของสุขภาพแบตเตอรี่ได้นะครับ โดยแบตเตอรี่นั้นน่ะมันจะสามารถจะดูได้ สองก้อนนะครับ คือสามารถจะเสียบเพิ่มได้นั่นเองครับ ถ้าแบตเตอรี่อ่อนก็สามารถที่จะมีการ dimming นะครับ แล้วก็เช็คสุขภาพแบตเตอรี่ได้ ป้องกันการชาร์จเกิน แสดงผลเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะดูเรื่องของการใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับเรื่องของการใช้งานนะครับ เราลองใช้งานแบบ หนึ่ง วัน แต่ยังไม่ทันก็ครบเลย แบตเตอรี่ก็เล่นบอกว่ามันอ่อนลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ เราใช้หน้าจอไปที่ สองชั่วโมงสี่สิบสาม นาที ดังนั้น มันคือ Tablet ที่ทรงประสิทธิภาพแต่ก็กินไฟนะครับ เพราะแบตเตอรี่ของมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนที่จะต้องใช้งานข้างนอก แนะนำว่าเอาแบตเตอรี่เสริมไปด้วยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการชาร์จกันว่า Tablet ตัวนี้จะชาร์จไฟออกมาเป็นอย่างไร มาดูในเรื่องของการชาร์จไฟกันนะครับ ตอนนี้เราเสียบอะแดปเตอร์เรียบร้อยนะครับ ตัวเครื่องรองรับการชาร์จไฟสูงสุด สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ก็ตอนนี้ ที่โวลต์มิเตอร์นะครับ คุณจะเห็นว่ามันขึ้น สี่สิบ วัตต์นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่จะจะชาร์จให้ Tablet เต็มที่มีไฟ หกพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ใช้เวลาที่ หนึ่งชั่วโมง สิบแปด นาทีครับ ถามว่าเร็วไหม ก็ถือว่าใช้ได้ครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องการรีวิว Lenovo Legion Tab นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้มันก็เป็น Tablet ที่เรียกว่าออกแบบเพื่อการเล่นเกมเพราะขนาดหน้าจอนะครับ เพียงแค่ แปดจุดแปด นิ้วเท่านั้น แต่ความละเอียดนั้นนะสูงถึงระดับ ทู เค แล้วก็ที่สำคัญครับ refresh rate ของหน้าจอตัวนี้ถือว่าค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ และก็ที่สำคัญครับ ความสว่างของหน้าจอทำให้ในเรื่องของการเล่นเกมนั้นนะมีปัญหาในเรื่องของสายตาน้อย แถมเป็น Tablet ในไม่กี่ตัวที่มีระบบชาร์จไฟ สอง จุดนะครับ ก็คือตรงฐานด้านล่างเครื่องและส่วนด้านบนนะครับ ก็ เห็นแบบนี้นะครับ หลายคนก็คงว่า เอ้ย ราคาปกติมัน สองหมื่น กว่า ตอนนี้ Lenovo เขาจัดโปรให้คุณได้ครอบครองกับ Tablet ตัวนี้ในราคาแค่ประมาณช่วง หนึ่ง
หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมไปจับจองกับ Tablet ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของความบันเทิง และก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการเล่นเกมที่เรียกว่าโดดเด่นไม่แพ้กันเลยครับ นี่ก็คือทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการความบันเทิง และก็ Tablet ที่เรียกว่าครบค่าคุ้มค่า คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางช่องนี้ และใน facebook dot com slash biggliveblog เช่นเคยครับ